ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อผมเชเปอร์เนาะ ผมเชเปอร์ที่นี่ไง มีแบบเรื่องงานสตรอเบอรี่ดูบรรยากาศนะครับ เนาะงานสตรอเบอรี่ที่นี่ไงแกเลย ประกอบออนไลน์นะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นแฟนผมแฟนเพลงผมนะครับวันนี้เรามาดูบรรยากาศนี้หน่อยนะครับ ก็มีการเสวนาตัวเนาะและและกว่าเราชิเกชิเกมอไปเชิญมาครับโอ้ โอ้มือกันน้องมือกันน้องนะมือน้องเป็นตะกันเหรอ โอ้ สาวพระสาวลูกสี่แล้ว สวัสดีครับพี่ครับโอ้เมื่อกี้นี่ ข้อมูลมันเด่นนะดู ดูสตรอเบอรี่ครับที่เขาเอา หัวใบออกครับเพราะว่า แต่คราวนี้ก็มาเลยแล้ว
ยัง
อ๋อจะยำเนาะตอนนี้ก็จะยำครับยำสตรอเบอรี่ดูครับบรรยากาศครับ ใครยังไม่ได้มาพรุ่งนี้อีกมีอีกวันหนึ่งนะครับงานสตรอเบอรี่ของดีอำเภอสะเมิง เป็นสตรอเบอรี่ออนไลน์นะครับไม่ต้องมาเยอะครับมาเยอะก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเขาไม่ให้มาเยอะอย่างน้อยก็มาครอบครัวละ ครึ่งคนเออมาใจครอบครัวละคนสองคนมาได้ครับดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นะครับเนี่ยเนี่ยไปเลยเนาะ โอ้สวัสดีครับพี่ครับ จะได้จะแย่หยาไปเดี๋ยวนี้
จ้า
ยำ
อะไรจะยำสตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อ อีเบนนอเบนนอเบนนอแกโซนอสวัสดีครับพี่
เตรียมยำสตรอ เตรียมสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
เตรียมยำสตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋ออาจจะ เขาแก่หัวผู้เนาะเราจะ
ค่ะ
มีการเตรียมนะครับ
เอามายำตรงนี้
มามาครับ มาไปเลยเนาะ มาดูบรรยากาศตอนนี้มีการเสวนาอยู่ครับ ของผม วยาอุดังอุยานันบได้เนาะ มาดูเสื้อผ้าสวยๆเสื้อผ้าเสื้อผ้านะครับมีหลายซุ้มนะครับ อันนี้เสื้อ อีอันนี้เป็นเสื้อกระเหรี่ยงครับเสื้อกระเหรี่ยงสวยๆเป็นอันนี้เป็นเสื้อแม่บ้านแล้วเนาะ คือถ้าเป็นเสื้อแบบนี้สีดำแบบนี้คือ โอ้ย ถ้าเป็นเสื้อสีดำอย่างนี้ก็คนแต่งงานแล้วมีผัวแล้ว มีผัวมีลูกแล้วเนาะเสื้อดำอันนี้จะเป็นเสื้อป้อใจครับสุดแสดงนะครับ อันนี้เสื้อป้อใจหมดครับ อันนี้เสื้อน่าจะมาประยุกต์มาใหม่ครับ เสื้อกระเรียนท่านนะครับดูครับ อันนี้เสื้อโอ้นี่สามร้อยบาทอันนี้ เสื้อสาวๆครับใครยังไม่มีแฟนใครยังบริสุทธิ์ใส่เสื้อตัวนี้ได้ครับมา เห็นครับเอามาดูครับดูเสื้อ เชกาเชกาเสื้อก็คือเชกาครับอีอีเนาะ ดูเสื้อครับอันนี้กระเป๋า ถ้าใครอยากมาใครอยากมาเที่ยวอยากมาซื้อของเป็นที่ระลึกมาได้นะครับ เนาะเนาะ กาเกนอย่างไร คุกกี้คุกกี้ข้าวโพดเม็ดมันม่วงอืมเม็ดมะม่วงเจ้าของไปไหนบอกฮู้นะครับ อ๋อเจ้าของมีเพโอ้เจ้าของสวยๆงามๆน่ารัก ชาลบิมีเนาะไปเนาะโอ้มันจะเปิดนะเจ้า โอ้ยกะอินมาร์อะไรกะ
ก็อยู่ตอนนี้
อ๋อภาษาเรียกโจโจเนี่ยอะไร
สถานการณ์การปลูกสตรอเบอรี่ที่ บ่อแก้วของเราเป็นยังไงห้องครับ
อ๋อ อันนี้เด็กๆเขาทำเองครับ
ครับ
โรงเรียนแม่ยาห้าเนาะ
ขอ สวัสดีครับ
โรงเรียนแม่ยาห้าทำเองนี่คุณครู
พูดถึงเรื่องการปลูกสตรอเบอรี่ของตำบลบ่อแก้วนะครับ
ครูโจแม่ยาห้านะครับ คุณสวยงามน่ารัก รู้จักกันดีครับอันนี้เสื้อผ้า ของ
เนื่องจาก
แม่บ้านมาไหมเนาะ
สมัยนี้ผู้ปลูกก็
ภาษาช่วย อ๋อ
มีความเข้าใจ
อีเน่ภาษามาไปแล้วช่วยอ่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้าน
นี่สิเนี่ยเนาะ อีเน่ภาษามาแล้วช่วยมันเลยเฮ
ไปถึง จากตัวผู้ปลูกไปถึงผู้บริโภคนะครับ
เฮเซเนาะเฮโอดิเลวอร์นี่ อ๋อ
การ
ยันไม่เฮเซเนาะเฮเนาะเฮกวาดดอจะการบาเฮเปเนาะ
ใช้สารเคมี ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น
ภาษามาไปนั้นบาอุดหนุนบาสนับสนุน
นวัตกรรมวิธีการใหม่แล้ว
เนาะภาษามาแต่เราแค่มีการพัฒนาแล้วครับเด็กๆเขา
คือ ทุกคนที่เป็นคนสวนที่ปลูกสตรอเบอรี่เนี่ยเขาต้องมี
ทอเองนะครับเสื้อนะ ทอเองทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ผู้ใหญ่ครับ ยังไม่พอ
มือถือตัวเอง
เด็กๆก็ทำถนนด้วยตัวเองเออขนมเนาะแต่ไม่ถนนเนาะ
ไม่ว่าผู้บริโภคก็เหมือนกัน นะครับ
ขนม
เขาต้อง
เนาะอันนี้ตับลึก
ป้องกันตัวเองไม่ใช้สารเคมี
ครับ อันนี้ซุ้ม โอ้นี่แผนที่แผนที่
ที่รุนแรง
อันนี้สาวๆครับสาวๆที่ไหนครับ
ที่ อันตราย
อ๋อ เป็นครูอยู่โรงเรียนบ้านบ่อแก้ว
ตอนนี้ สตรอเบอรี่
อ๋อสวัสดีครับ
นับว่าเป็น
เป็นคนคนเมืองและคนไทยปะกันเนาะ
พืชตัวหนึ่งที่
ปกาเกอะญอ
อ๋อนี่
ผม
ค่ะ
สิเหรอ
พูดได้เลยว่า
ยี่เหี่ยวเริ่มผู้อยู่
อ๋อแล้วมุสุมุสุเลยสิเหรอ
ทุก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 คน
เอ่อ บ้านโป่ง
อ๋อบางปุ่งอำเภอแม่ลาน้อย
ทำบริโภคไป เป็นสารที่เป็น
แม่สะเรียงค่ะ
อ๋อแม่สะเรียง
ผลไม้ที่ปลอดภัยสารเคมีนะครับ
เดือนหน้าผมจะไปแม่สะเรียงไปงานแต่ง
ก็ยืนยันได้เลยว่า
นะครับอันนี้ตับเดือนเนาะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เข้าใจ
ครับมาดูซุ้มต่อไปโอ้นี่
มาทำสตรอเบอรี่ที่ปลอดปลอดภัย
น่าจะเป็นไวน์ เป็นขวดเป็นขวดสวัสดีครับพี่สวัสดีคร
จะเหลือับางส่วนเป็นส่วนน้อยมาก
บสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ทูสวัสดีครับเนาะ
จะเหลือประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พูดถึงสมัยนี้สตรอเบอรี่
อันนี้เป็นแม่ค้าจะเป็นนะคะ
ครับ
ตัวนี้
มาเที่ยวได้นะมี
ไม่ค่อยชอบ
หลายซุ้ม
สารสารเคมีนะครับ
หลายอย่างเลยนะครับอันนี้เป็นไวน์
ส่วนใหญ่ ที่
ไวน์
อ๋อมา
ใช้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
สารเคมี
ไม่ใช่กัน
เป็นน้ำค่ะ
อย่างสมัยก่อน
อ๋อ
เป็นน้ำหมดเลยค่ะ
ไอ้พัน
อันนี้เป็นน้ำเสาวรสค่ะ
สามสองเก้านั้นต้องใช้สารเคมี
อ๋อ อันนี้เป็นน้ำ
อันนี้น้ำสตอ
แต่พัน
สับปะรดดูครับโอ้
ไปสู่นี้
น้ำสตรอเบอรี่จะเป็นสีแดง
น่าใช้สารเคมี ครับ
อันนี้เป็นมัมนะคะ มัมเบอรี่
ก็คือตอนนี้คือผู้บริโภค
มัมเบอรี่ดูครับโอ้ยมัมเบอรี่นะครับ
นะครับเพราะตอนนี้
เมื่อวานผมก็ได้ที่ป่าตองมาแล้วนะครับ
ไทย ในพื้นที่ในการปลูก
ผมเอามาบอกใส่น้ำตาลนี่เหลวหมดนะเหม็นหมดเลยต้องใส่น้ำตาลนะครับ
น้อยอยู่ ส่วนยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังต้องใช้สารเคมี
สตรอเบอรี่เป็นน้ำ
มัมเบอรี่นี่เปอร์เซ็นต์
ยอมรับว่า
ครับ
เปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่า
บางกลุ่มนี้
อ๋
นี้ อันนี้เปอร์เซ็นต์
ได้เป็นอินทรีย์
อครับ มาเที่ยวได้นะครับพี่น้อง
อีเอพี แล้วก็ผลิตทางด้านเกษตร
เรามี การจัดงานสตรอเบอรี่ออนไลน์ที่
ครับ ทีนี้มันจะเชื่อมโยง
ตำบลบ่อแก้วอำเภอสะเมิงจุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับเป็นธรรมชาติเยอะเลยดูครับ
เชื่อมโยงไปยังส่วน นะครับที่ ตอนนี้
เนาะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอยู่
มามามา อันนี้ด้านไปแยมแยมแยม
ครับ
แยมนะครับ
ว่าเราจะต้องการปรับเปลี่ยน
ถ้าใครอยากรู้ราคา
เปลี่ยนปรับเปลี่ยนจาก
ถ้า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใครอยากกินใครอยากชิมก็มาเที่ยวได้เลยอันนี้เป็น
ที่เป็นแยม ครับ
สตรอเบอรี่อบแห้งโอ้อบแห้งก็มี อันนี้เป็นของดีอำเภอสะเมิงของดีบ้านเราบ่อแก้วเลยนะครับ ใครยังไม่
คนที่ใช้สารเคมี
มาใครยังไม่
เขาเพิ่มค่าใช้จ่าย
บอกว่าเออเฉยๆอยู่เฉยๆในบ้านมาเลยครับ
แล้วไอ้คนที่ใช้สารเคมีน้อย
มานะมาเนี่ยแฮวน่าเบื่อ
เขาลดค่าใช้จ่าย
อ๋อโรงเรียนบ้านแม่โตสม
แล้ว
อันนี้บอกมีไผ่แล้ว
ผลผลิตที่ออกมามันก็ได้ลักษณะเดียวกัน
มันเป็นการเสเสวนา
การอยู่อยู่ที่ว่าการดูแล
เสวนามามาดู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 ไทยไทยไทย
เอาใจใส่ให้น้ำให้ปุ๋ย ให้มาพอดี
ตะนู จะพูดด้วยกัน
ไม่ใช่ว่าต้องใช้ยาแล้วมันดีมันไม่ใช่นะครับตอนนี้ทุกคน
ครับการเสวนานะครับ
ก็ เข้าใจกันว่า
มาดูมาดูสตรอเบอรี่
ไอ้คนที่ลงทุนมีเงินทุนซื้อสารเคมีที่แพงๆมาใช้
สตรอเบอรี่
มันก็ได้ผลผลิตเท่าเดียวกับไอ้คนที่ไม่ได้ใช้สารเคมีครับ
เนี่ยคัดจากกล่องเลยเนาะ มีในกล่องเลย อันนี้จัมโบ้เนาะ
อ่าอันนี้จะเป็นวี
ครับเนาะ
ไอ พี ครับ
เอา
นะครับ
จัมโบ้ยักษ์
วี ไอ พี
ยืนยันจากพ่อหลวง
คือใหญ่กว่าจัมโบ้
นะครับว่า
ใช่
สิ่งที่ปลูกณปัจจุบันนี้นะครับ
อร่อยกว่า
<laughs> อร่อยเท่ากันทุก
ที่ใช้สารเคมีก็คือเพิ่ม
เท่ากัน
แต่ว่าต่างแค่ไซส์เฉยๆครับ
ค่าใช้จ่าย
อัน
อร่อย
นะครับ
นี้ใส่น้ำหนักเท่าไหร่
เท่ากัน
ผลแต่ผลผลิตไม่เท่ากัน
ครึ่งกิโลครับกล่องละ
เราต้องรู้กันนะครับ
เท่าไหร่ครับ
อะไรนะ
กี่บาทครับเนี่ย
ว่า คนที่จะต้องปรับเปลี่ยน
อันนี้กล่องละร้อยครับ
อ๋อกล่องละร้อยครับพี่น้องมาครับ
จาก เคมีมาเป็นอินทรีย์เนี่ยมันสามารถ
มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ
อันนี้ห้าสิบบาทเองครับ
อันนี้ห้าสิบบาทอร่อย
เดี๋ยวเรา ลงไปที่คุณทอดชัยที่เขาทำเป็นอินทรีย์
อันนี้ อันนี้มาจากบ่อแก้วใช่ไหม
นะครับ ตอนนี้ว่า
อันนี้จากบ่อแก้วครับ ปีที่แล้วเราได้ที่
ความเป็นไปได้
อ๋อดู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 
หนึ่งของสะเมิงครับ
นะครับ หรือว่าวิธีการต่างๆที่จะทำก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้ผลผลิตของเรานี่
ดูเกียรติบัตรแสดงให้ นี่นี่นี่มีหลักฐานแบบนี้สุดยอด มีอย.ด้วยสตรอเบอรี่นะครับ
มีคุณภาพดียิ่งขึ้น เนื่องจากว่าตัวสตรอเบอรี่นี้
สวยงามวีไอพี
มันมีผลต่อสุขภาพของเรา
นะครับ มีอูก็จะพ่อของเราพอดีอะไรเนาะ
นะครับมีผลต่อชีวิตของเรานะครับ มันสามารถเป็นอาหารและเป็นยาในตัว
ขอบคุณแต่ดูเนาะ นี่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 อันนี้เบอร์หนึ่ง
ตอนนี้เราถ้าเราจะปรับเปลี่ยน ในวิธีการต่างๆที่เคยทำมานะครับ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งดูครับ
ลองลองเล่าดูซิว่าเราสามารถทำได้ง่ายหรือได้ยากอย่างไรนะครับ
อันนี้เบอร์สอง ไม่แพงครับ
ของผมจะขอย้อนหน่อยนะครับ
อันนี้น่าจะ ยี่สิบสามสิบบาทนะครับ
เกิดมาก็เจอสตรอเบอรี่ละสตรอเบอรี่อยู่ในพื้นที่อำเภอสะเมิงบ่อแก้วนะนาน
มาแล้ว
แล้วก็เป็นจุดเด่นของอำเภอสะเมิงตำบลบ่อแก้วนะครับ แล้วผมก็ เป็นคนรุ่นใหม่ที่ตั้งใจกลับมาพัฒนาแล้วทำเรื่องเกษตรอินทรีย์
สวัสดีครับพี่โอ้
ถึงหน้าตาอาจจะไม่รุ่นใหม่อาจจะออกเก่าๆหน่อยครับ
อันนี้อบแห้งสตรอเบอรี่
ครับผมขอบคุณครับ อย่างสตรอเบอรี่ผมก็ก็อยู่
เกี๊ยวฮวย อบแห้งเกี๊ยวฮวยอบแห้งอูก็จะพลาดไม่ทุกอย่างครับมางานนี้ไม่ขาดทุนแน่นอนครับ
เชิงวิชาการก็ ระดับหนึ่งคือ พยายามที่จะเน้นสายพันธุ์
มีทุกอย่างเลย ครับมีไอติมก็ได้
อาจจะ ถ้ายังอยู่ในห้องแลบออกมาประมาณห้า
นะครับ ไอติม
สี่ห้าช่วง
ไอติมจาก
ไอศครีม homemade
แล้ว
สตรอเบอรี่
ของผมเนี่ยนะ
ไอติมจาก
หลากหลายรส
อะโว
ตอนนี้
อะโว
คาโด
ก็จะเป็นแปลงข้าง
คาโด
ไอติมจากมะพร้าวโอ้เก่งเลยพี่
หลังเนี่ยครับคือ จะเริ่มตั้งแต่การเตรียม
อันนี้ทำเอง
ทำเอง homemade ร้านอยู่แม่สาบ
พื้นที่ คือ ใน
ร้านอยู่ตัวอำเภอ
จะมีวัตถุอินทรีย์เนี่ยเยอะแต่
อ๋อร้านอยู่ตัวอำเภอ แต่
ช่วงก่อนๆที่แบบ
บ้านแม่สาบนี่เองนะครับใกล้ๆนี้ไม่
ขาดการดูแลผมก็พยายามเอาปุ๋ยหมักชีวภาพเอาน้ำหมักชีวภาพมามาเสริม
ยี่สิบกว่ากิโลเองครับ ดูอันนี้ดอก
กุหลาบ
ตัวนี้ครับเพื่อเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน
กุหลาบ อันนี้หอมเนอะ
แล้ว
ถ้าใครอยาก
เวลาปลูกลงสตรอเบอรี่อะไรพวกนี้นะสตรอเบอรี่ก็
จะชิมใครอยากมาดูบรรยากาศ
ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีหรือว่ายาเคมีเข้าไปเยอะ
ว่างานสตรอเบอรี่ เราเราไม่ใช่มีแค่สตรอเบอรี่
แต่ของผมตอนนี้คือพยายามที่จะเน้นเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ผมก็
มีหลายอย่าง นะครับผลไม้หลายอย่าง ดูครับมีผลไม้ครับ
พยายามมาเกาะกลุ่ม คือจะแบ่งหน้าที่กัน ไม่ไม่ใช่ต่างคนต่างทำต่างคนต่างขาย ผมพยายามที่จะรวมกลุ่มคือใครถนัดตัวไหนก็มาทำตัวนั้น
ครับ ดูครับ โอ้สวยงามเลย
บางคนถนัดปลูกถนัด
แล้วก็จะหมดถ้าสตรอเบอรี่ที่ว่า
ไอ้ทำเรื่องปุ๋ย ผมพยายามที่อยากมามาเสริมตัวนี้ครับ
นางว่าไอ้ตัวเลยเลยเลยฮะนะ
อย่างพ่อหลวงยอด ผมกอบไทยก็ประสบการณ์อาจจะเยอะผมปลูกนั้นปลูก มาก่อนครับ แต่ผมว่าอาจจะมาเชิญ
อันนี้นี่ดับเบิลเนาะยังไงรออีกแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าช่วงนี้จะมีการเสวนาอยู่
คือ เกษตรกรรุ่นใหม่ที่อาจจะมาเสริมตัวที่เสริมได้แล้วมันมีประโยชน์ต่อชุมชน
โตครับ